พี่ตอน ทำไมทำอย่างเงี้ย โทรไปไม่รับเพราะ
ติดธุระ
ธุระอะไร
คุยงานกับเพื่อน
เพื่อนชื่อ
โอ้
อ้อไหน
มาริโอ
คุยเรื่อง
โอ้โหถามเป็นชุดอย่างนี้ตั้งชื่อเรื่องไม่ทันหรอก
เฮ้ย พี่รู้ป่ะ ตอนแรกที่พี่มาจีบฉันฉันเห็นหน้าพี่ฉันรู้สึกยังไง
รู้ เธออะหลงรูป แต่นี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาชมเรื่องหน้าตาดีกันนะ ตอนไม่ว่างขนาดนั้นหรอก
ไอ้มันจัดง่าว
โอ้ ขึ้นทีไรเหนือมาทุกทีเลยไม่ไหวจะทันสเลดแล้วนะ
ไอ้หูตัวก็ว่ามันหน้าเฮี้ย แต่ก่อนฉันกึดนะ ว่าคนหล่อจะนิสัยบดี ถึงได้เลิกว่าใจหน้าเฮี้ย แต่บัดเดลเนี้ยไอ้พิสูจน์ที่ฉันเห็นละ ว่าใจหน้าเฮี้ยก็เฮี้ยได้เหมือนกัน
เสียใจ
มันต้องเสียใจ ฮ่าในการต้องเสียใจ
แล้วตกลงจะฮาหรือจะเสียใจเนี่ย
ฮ่าแปลว่าฉัน ฉันน่ะเสียใจ
ตอด ไหนเม้นบอกในไฮไฟว่าจะไปทำบุญเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ต่างจังหวัดไงคะ แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่อะ
อ๋อกลับมาแล้ว
แล้ว พี่ผู้หญิงคนสวยคนนี้เป็นใครอะคะ
นี่คนรักของต๊อด
แล้วการ์ตูนล่ะ
การ์ตูนก็เป็นคนรักของต๊อดเหมือนกัน
พี่อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ พี่เลือกมาดีกว่า
อย่าเลย อย่าบอกให้ต๊อดเลือกเลยไม่อยากจะเลือกใคร อยากเก็บไว้ทั้งสองคนเลยได้ปะ
การ์ตูนไม่อยากจะเชื่อเลย
การ์ตูนต้องเข้าใจนะ ว่าต๊อดอ่ะ เป็นผู้ชายหลั่นล้า
ค่ะ งั้นการ์ตูนจะรอนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้ำ ถ้าอ้ำทำอย่างเงี้ย เราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันเลยดีกว่า จะมาเอาอะไรกับผู้ชายหลั่น